In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wagon and wine, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks.
แล้วนี่ก็คือเครื่องสำอางที่ซื้อมาจาก CJ นะคะ OBU Perfect Color นะคะ เป็น Eyeshadow แล้วก็บัตรนะคะทุกคน นี่นะ นี่คือสีที่ได้นะคะ ก็กล่องนี้นะคะได้มาในราคา 69 บาทค่ะทุกคนราคาถูกมากๆนะ มันยังไม่ได้หมดอายุนะคะ ก็เดินผ่านแล้วก็เห็นมันเขียนว่า 69 ก็เลยเอามานะ เพราะว่าเรากำลังฝึกกำลังซ้อมอยู่นะคะ แล้วก็ไม่ค่อยมีเงินนะ ก็เลยไปสอยของที่มันราคาประหยัดมานะคะเดี๋ยวมาลองทาดูว่ามันจะเป็นเช่นไร นี่นะคะก็ได้มีการลองเทสสีนะ เอามาทาที่แขนนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า โอ้โห สีแบบแวววับมากเลยนะคะเนี่ย โดยเฉพาะเนี่ยเมื่อทาอยู่บนสีผิวสีดำนะคะ ผิวคล้ำอย่างนี้แล้วทาไอ้วาวๆแบบนี้นะ โอ้โห จะลอยไหมเนี่ย น่าจะลอยนะคะเนี่ย วิ้งวับมากเลยนะเดี๋ยวลองดูซิว่าถ้ามันมาอยู่บนหน้าเนี่ย มันจะตลกขนาดไหนนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มซ้อมแต่งหน้ากันนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ซ้อมเนี่ยสิ่งที่เราได้ไปเรียนกับอาจารย์มาได้ฝึกมามันก็น่าจะลืมนะทุกคน เราจะเริ่มกันที่อันนี้ก่อน แป้งราคา 89 บาทนะคะ 89 บาท 3.5 กรัมของ BSC นะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะเล็กมากๆ วันนี้นะคะจะไม่ทารองพื้นนะ เพราะอยากรู้ว่าถ้าแต่งหน้าเราไม่ทารองพื้นทาแป้งอย่างเดียวเนี่ย มันจะติดไหม มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะคะนี่นะคะทุกคน หน้าข้างนี้ไม่ได้ทาแป้ง ข้างนี้ทาแป้ง ทาแป้งอันนี้ BSC นะคะมันก็พอดูได้อยู่ พอเนียนอยู่เอาละเดี๋ยวเราจะทาให้ครบนะคะ เราจะทาให้ครบทั้งสองด้านนะคะ ซ้อมเขียนคิ้วด้วยที่เขียนคิ้วของสิวรรณา ราคา 90 บาท เขาบอกว่าคิ้วนะคะทุกคนคิ้วเนี่ยคือ มงกุฎ ของใบหน้าใช่ไหมแต่สำหรับหนูแล้วเนี่ยคิ้วคือหายนะของใบหน้านะคะ ถามว่าทำไมคิ้วคือหายนะของใบหน้า เพราะว่ามันเขียนยากทุกคน มันเขียนยากนะคะมันเขียนยากแล้วถ้ามันพลาดเนี่ย มันก็จะตลกไปเลยดูแบบไม่สวยนะคะ เราก็ไม่รู้นะว่าวันนี้หายนะจะบังเกิดไหม แต่เท่าที่มองจากในโทรศัพท์หายนะน่าจะมาข้างนี้บางข้างนี้โคตรหนา เราก็จะใช้อายแชโดว์ของเก่านะคะ แตะสีนี้นะคะเพื่อ เสริมดั้งให้จมูกดูโด่งนะคะ เมื่อเราคิดว่าจมูกของเราโด่งแล้วเราก็จะเหลาหน้าต่อ เอาละค่ะต่อไปก็จะลงสีตานะคะ ก็จะลงเป็นสีนี้นะคะวันนี้เน้นอะไรที่มันดูแบบทองๆหน่อยนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเมื่อกี้ตอนที่เทสที่แขนน่ะเนี่ย คือ ลอยมากนะเพราะผิวเราดำนะคะเดี๋ยวมาดูว่า ถ้าลองแต่งที่ตาแล้วมันจะเป็นเช่นไร นี่นะคะ ลงสีตามาแล้วนะคะทุกคนนี่นะใช้ ช่องนี้นะ คือ เดี๋ยวบอกก่อนนะว่าไอ้โทรศัพท์หนูเนี่ยมันก็เป็นโทรศัพท์ จะว่ายังไงอ่ะก็มันราคาแค่ 3,000 ความชัดมันก็ได้แค่เนี้ย คืออันเนี้ยมันเป็นกากเพชรแบบวิ้งวิ้งอ่ะ กากเพชรวิ้งวิ้งเราเอาสีเนี้ยนะคะสีเนี้ยทาตาทั้งหมด แล้วหนูก็เอาสีเนี้ย คัดเบ้านะพยายามจะคัดเบ้านะ คือออกมาอย่างที่เห็นเนี่ยทุกคนดูดิ คือตลกมากอ่ะคือมันแบบ มันลอยอ่ะลอยแบบขาววอกขึ้นมาเลยอ่ะ นี่ถ้าเห็นแบบกลางวันนะคือโคตรตลกอ่ะมันเหมือนตัวอะไรไม่รู้ตาขาวๆหน้าดำๆนะนี่เห็นกลางคืนอาจจะแบบดูยิบยับวิบวับหน่อยนะคะอ่ะเดี๋ยวจะลอง เทสอันต่อไปก็คือ ปัดแก้มของเขานะ ดูว่าปัดแก้มของเขาเนี่ยมันจะเป็นยังไง แต่ดูแล้วบอกเลยสีแบบ ไม่ค่อยจะติดนะ แทบไม่ติดเลย แต่ว่าไอ้ตานี่คือติดแบบโอ้โห ขาวจั๊วนะ อยู่ในตลับอะสวยเหมือนมีสีแต่พอมาขึ้นหน้าแล้วแบบ ไม่รอด หรืออาจจะเป็นเพราะว่าหนูผิวดำเนี่ยนะ ขึ้นหน้าแล้วคือแบบโคตรตลกอะ ขาวลอยๆบอกไม่ถูก เห็นสีแก้มไหมคะ แทบไม่เห็นเลยใช่ไหม สีแก้มแทบไม่เห็นใช่ไหมคะ เพราะว่า มันไม่ติดอะ แล้วถูอย่างนี้เลยนะ ถูเลยนะ ถูเลยนะ เป็นไง <laughs> ทาหรือไม่ได้ทานะ เป็นการแต่งหน้าที่แบบธรรมชาติ ธรรมชาตินะ ธรรมชาติลงโทษหรือเปล่า ธรรมชาติจริงๆคือ แทบไม่ติดอะไรเลยนะคะ เหมือนไม่ได้ทานะ ธรรมชาติมาก เนี่ย คือก็ต้องถูกันหลายรอบอะ แต่สิ่งหนึ่งที่หนูชอบนะ แป้งตลับนี้นะคะ BSC นะ แป้ง BSC 89 บาท ตลับจิ๋วของหนูเนี่ย หนูว่าโอเคนะ แต่หนูไม่รู้ว่าถ้าเกิดทาในชีวิตจริง เจอแดด เจอร้อนมันจะเป็นยังไงนะคะ ปกติก็บอกตรงๆไม่เคยใช้นะคะ เพราะว่า ใช้เป็นแป้งแคร์ เป็นแป้งฝุ่นธรรมดานะ มัน ลองซื้ออันนี้มาดู นี่นะคะ ทาแก้มเสร็จแล้วนะ พยายามเร่งสีสุดชีวิตแล้วนะคะ เอาละ เดี๋ยว ปากยังป่วยอยู่นะคะ เดี๋ยวทาปากซะหน่อย ก็ส่วนลิปสติกวันนี้นะคะ หนูไม่ได้ซื้ออะไรมาเพิ่มนะคะ ก็ยังคงใช้อันเดิมอยู่นะคะ สีที่จะใช้ในวันนี้ก็ <laughs> ในเมื่อตามันวอกมันขาวไปถึงนี้นะ มันซีดทั้งหน้าแล้ว มันน้ำปากก็ ซีดเนี่ยแหละ ซีดๆไปเลยนะคะ ทาปากซีดๆไป ก็ไปเติมปากมาแล้วนะคะ แต่ว่าดูแล้วมันยังซีดๆอยู่นะคะ เดี๋ยวจะกรีดอายไลเนอร์เพิ่มนะคะ อันนี้ก็ ของราคาถูกนะคะ ศิวนาก็ซื้อมาในช่วงที่เขาขายทุกชิ้น100เดียวนะคะ เอาละค่ะ กรีดอายไลเนอร์กันค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เติมตาสักนิดนะคะ ด้วยการ ปัดมัสคาร่าค่ะ ขั้นตอนนี้ก็ยากเหมือนกัน จะเห็นได้ว่าหนูไม่ได้ดัดขนตานะ ถามว่าทำไมไม่ได้ดัด ดัดไม่เป็นค่ะ ดัดไม่ได้ตั้งแต่ตอนที่ไปเรียนละ พยายามมากจนอาจารย์พี่เลี้ยงมาบอกว่า ขนตาสั้นดัดไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ ก็เลย ไม่ดัดอีกเลย ยากนะคะ แค่ปัดมัสคาร่าเนี่ยก็ลำบากละ ปัดมัสคาร่ากันค่ะ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคนี้นะคะ เป็นลุคเทสเครื่องสำอางราคาย่อมเยาจาก CJ นะสำหรับหนูเนี่ยหนูคิดว่าแป้งนะคะ แป้ง BSC ตลับจิ๋วอันเนี้ยนะคะ จิ๋วหลิวอันน้อยเนี้ยหนูคิดว่าแป้งอันเนี้ยดีค่ะ โอเค เพราะว่า มันทา ง่ายทาแล้วก็ ความรู้สึกหนูว่าหน้ามันก็เนียนดีนะคะ ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้ รองพื้นนะ เพราะว่า หนูว่าการทารองพื้นให้มันเนียนให้มันสวยอะมันยากอะก็ใช้แป้งก็เร็วดีค่ะนะอันว่าแป้ง ราคา 89 บาท ซื้อที่ CJ สำหรับคนแต่งหน้าไม่เป็นเพิ่งไปเรียนแต่งหน้ามาครั้งแรกในชีวิต หนูว่าโอเคนะ ง่ายใช้ง่ายผ่านเป็นตัวช่วยที่ดี แต่ว่าไอ้อันเนี้ย ที่ทาตาของโอบิวอะ สำหรับหนูอะหนูไม่ชอบเท่าไหร่นะ คือดูสีอะ ตอนที่เราไปซื้อมาคือดูสีอะ สวยดูธรรมชาติ แต่พอแต่งแล้วอะ อย่างที่ทุกคนเห็นอะเนี่ยดูดิ ตาอย่างลอยอะนี่ถ้ามาดูหน้าจริงไม่ดูผ่านโทรศัพท์นะทุกคนจะต้องหัวเราะอะ คือมันขาวแบบขาวโพลนมากแล้วเราตัวดำหน้าดำอะคือ โคตรลอยอะทุกคน ก็แต่ ถ้าช่างแต่งหน้าหรือคนที่เขา แต่งเป็นอะเขาน่าจะทาสวยแหละหรือคนผิวขาวๆน่าจะทาสวยอะ ส่วนอันนี้ก็ เบาๆนะอ่อนๆนะดูเนี่ยหน้าเนี่ยไหมสีแทบไม่ขึ้นก็ตอนทาก็ฝนไปต้องเยอะแล้วนะคะ ก็ไม่ขึ้นแต่ถ้าใครชอบก็ลองไปซื้อดูนะนี่ขำๆโอบิล69 บาท ก็ไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่แต่ที่ปลื้มคือ อันนี้นะคะ BSC นะคะ89 บาท
เดี๋ยวลองมาทำผมใหม่กันค่ะ ดูว่ารับกับการแต่งหน้าสไตล์นี้หรือไม่
นี่นะคะทุกคนผลงานเครื่องสำอางราคาประหยัดนะแป้ง BSC 89 ที่ทาตา 69 บาท และนี่คือผลงานที่ได้นะคะทุกคน ซูมให้ดูใกล้ๆนะ ดูในกล้องโทรศัพท์อาจจะดูไม่ค่อยออก แต่ถ้าทุกคนได้มาดูหน้าจริงของหนู ต้องมีขำมีหัวเราะกันบ้างล่ะ บอกเลยว่าไม่กล้าส่งรูปไปถามอาจารย์ว่าเป็นยังไงเพราะรู้อยู่แล้ว ถ้าอาจารย์เห็นอาจารย์ต้องบอกว่าล้างหน้าเดี๋ยวนี้นะคะ ไปกลางวันอาจจะรอดนะ แล้วที่แย่ที่สุดก็คือหนูนั่นเอาไอ้สี เนี่ย สีเนี่ยนะคะ เขียนขอบตาล่างทุกคนดูดิ เป็นไง โคตรตลกอ่ะ กล้องมันอาจจะหล่อแต่คือหน้าจริงเหมือนกับเราเอาสีขาวอะไปวงกลมล้อมรอบตานะคะ ก็ถ้าใครชอบก็ลองไปซื้อมาดูแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้คงต้องไปจริงๆแล้วนะคะ สวัสดีทุกท่านค่ะ